嘘なってた胸の音揺さぶっても聞こえないこぼれ落ちた
จากที่ทุกคนเห็นคลิปเมื่อกี้นะครับ ผมเคยตัดต่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว ซึ่งเห็นไหมครับว่ามันมีรายละเอียดยิบย่อยอะไรมากมาย แต่ทุกคนรู้ไหม ผมอะตัดต่อใน iPad แอปเดียวเลย วันนี้ผมจะมานำเสนอนั่นก็คือแอป InShot
อะไร ไม่เห็นจะเจ๋งเลย แอปอื่นก็ทำได้เหมือนกันพี่นะจะมาอวดอะไรฮะ
ใจเย็นๆ ไอ้หนู จะบอกให้นะว่าแอปพวกนั้นน่ะมันก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันสามารถตัดต่ออะไรได้ แต่นั่นเป็นการตัดต่อแบบรวดเร็วเพื่อสำหรับอัพลงสตอรี่หรือถ่ายอะไรลงก็แล้วแต่ แต่แอปเนี่ยมันต่างกันตรงไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับไอ้น้องหนู นี่นะครับผมตัวแอปของมันนะครับ กดเข้ามานะครับจะมีข้อมูลเก่านะครับที่เราเคยเก็บเอาไว้แล้วก็จะมีตัวของฟิลเตอร์ข้างล่างนะครับสามารถดูได้ครับนี่คือเห็นไหมครับที่ผมเคยตัดต่อไว้นะครับ สามารถทำในนี้นะครับแล้วก็มีเราสามารถสร้างวิดีโอรูปภาพหรือทำคอล่านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวของวิดีโอนะครับเห็นไหมครับว่าตัวข้างในของวิดีโอนะครับจะมีวิดีโอที่ผมนำเสนอทุกท่านไปเมื่อกี้สักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีประเภทต่างๆนะครับ สมมุติเราจะไปที่อย่างแรกของเรานะครับ ก็คือตัวของผ้าใบนะครับ สามารถปรับแต่งนะครับว่าต้องการขนาดเท่าไหร่บางครั้งเราลงคลิปเนี่ยเฮ้ยขนาดมันไม่พอดีครับทำยังไงให้มันได้แบบพอดีหรือจะให้มันอย่างนี้ในนี้มีครับสามารถซูมเข้าซูมออกเพื่อปรับความชัดได้นะครับผมหรือจะเลือกพื้นหลังก็ได้เหมือนกันครับผมนี่ครับเรื่องของเสียงครับเราสามารถ insert เสียงจากอินเทอร์เน็ตได้หรือตัดต่อเสียงเอาเสียงเข้าเสียงออกลดความดังเสียงได้หมดเลยนะครับผมเห็นไหมครับว่าเออมันสามารถแบบมีข้อความมีรูปภาพมีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งไอตัวของข้อความเนี่ยนะครับเราจะทำการกดเข้าไปตรงปุ่มข้อความหรือปุ่มสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับผมมันสามารถinsert เข้าไปได้ครับเห็นไหมครับว่าจะมีตัวของข้อความ fade ออกมา fade in fade out สามารถทำได้หมดเลยนะครับผมหรือจะเป็นตัวของเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่สามารถทำให้คลิปครับมีความสวยงามมากขึ้น หรือจะเป็นตัวของฟิลเตอร์นะครับที่ทำให้สวยมากขึ้นนั่นเองครับผมทุกคนเห็นนะครับว่าทำไมเอ๊ะผมจะทำตัวซ้อนไงนี่แหละครับผมสิ่งนี้เรียกว่า pip นะครับ pip เนี่ยทำการซ้อนรูปภาพนะครับแล้วทำการย้ายครับเห็นไหมครับผมทำการย้ายโดยการกด keyframe ทางขวาครับสามารถย้าย mark ไว้ตรงแรกและอีกจุดหนึ่งเราสามารถ mark สำหรับย้ายไปว่าเอ้ยพอวินาทีนี้สามารถเลือกตรงจุดนี้ได้นะครับผมซึ่งอันเนี้ยเป็นทีเด็ดของตัวของแอปนี้เลยครับเห็นไหมครับแล้วก็ถามว่าเอ๊ะแล้วผมเอาข้างหลังออกยังไงนี่คือตัวของ cut out และ chroma นะครับเห็นไหม cut out มันจะเอาพื้นหลังออกเหมือน green screen เลยครับผมแล้วก็ chroma สามารถเลือกจุดได้ครับว่าต้องเอาตรงไหนออกแล้วก็ปรับความเข้มของมันได้นั่นเองครับผมนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเราสามารถทำได้หมดเลยครับทั้งผสมผสานปรับความเร็วของคลิปนะครับหรือจะเอาคลิปอะไรต่างๆ มาแทนที่นะครับหรือถ้าทำซ้ำหรือตึงคลิปทิ้งไว้นะครับหรือถ้าทำการreverse คลิปย้อนคลิปกลับเป็นแบบreverse time ก็ทำได้เหมือนกันครับผมเห็นไหมครับว่าทุกคลิปในเนี่ยสามารถทำได้หมดเลย เอ๊ะ แล้วมันต่างกับอย่างอื่นยังไง เดี๋ยวผมจะลองเอาไปเปรียบเทียบกับ ตัวแอปพลิเคชันอื่นๆ ให้ดูนะครับผมนี่นะครับนี่คือ Instagram ของผมนะครับผมจะลองตัดต่อคลิปวิดีโอครับเห็นไหมครับว่าใน Instagram นะครับจะไม่สามารถ split วิดีโอได้นะครับเมื่อเราเอาคลิปมาเราสามารถเพิ่มหรือตัดส่วนหน้าและส่วนหลังได้เท่านั้นไม่สามารถตัดตรงกึ่งกลางหรือทำได้อย่างตัวของ InShot นะครับผมในตัวคลิปนะครับเราสามารถซูมเข้าซูมออกได้ แต่เราไม่สามารถเลือกพื้นหลังของเราได้นะครับผมหรือเราจะทำการอัปโหลดรูปนะครับ เวลาเราอัปโหลดรูปเข้ามานะครับเห็นไหมครับว่าเราก็สามารถแค่ปรับได้แค่ว่าเออเป็นโครงสร้างเป็นรูปนี้เท่านั้นไม่สามารถเอาสกรีนข้างหลังออกเหมือนกับตัวของ InShot ได้ครับผมเห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างจะต่างกันครับและที่สำคัญครับผมไม่สามารถเพิ่มเสียงหรือลดเสียงในนี้ได้นะครับไม่สามารถพากย์เสียงเข้าไปได้นะครับ แต่ในทางกลับกันครับตัวของ Instagram ครับสะดวกรวดเร็วครับที่สามารถอัพลงสตอรี่ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอันต่อไปเลยนี่นะครับคืออีกแอปนะครับที่ผมหยิบมานะครับคือแอป TikTok นะครับผมซึ่งแอป TikTok เนี่ยก็สามารถทำได้คลับคล้ายคลับคลาครับแต่เหมือนว่ามันจะดีใช่ไหมครับแต่บางครั้งนะครับเมื่อเราทำการอัปโหลดวิดีโอต่างๆขึ้นมานะครับผมมันก็จะอาจจะมีการเกิดการกระตุกการค้างการแบบ reload หรือเด้งออกบ้างครับผมและส่วนของ TikTok นะครับที่ไม่สามารถทำได้นะครับก็คือไม่สามารถตึงคลิปวิดีโอได้ หรือไม่สามารถจะพลิกด้านนะครับจากทางซ้ายไปทางขวาแบบหมุนกลับด้านนะครับไม่สามารถทำได้ครับผมกับแบบพลิกกระจกเงี้ยครับหรือทำคลิป reverse แบบ reverse ย้อนหลังไม่สามารถทำได้ครับผมซึ่งตรงจุดนี้นะครับ InShot สามารถทำได้ครับผม
เป็นยังไงกันล่ะครับ เห็นไหมว่า InShot ของผมอ่ะมันเจ๋งขนาดไหน คลิปที่ผมโชว์อยู่ข้างหลังเนี่ย ก็คือคลิปที่ผมเคยใช้ InShot ทั้งหมดตัดมานะครับ แต่ InShot ถึงแม้จะดีขนาดนั้นก็ยังมีข้อเสียอยู่เหมือนกัน ก็คือตัวแอปนะครับ มันสามารถทำอะไรได้หลากหลาย แต่ก็ต้องแลกกับการที่ต้องใช้หน่วยความจำที่เยอะมากนะครับ บางครั้งแบบเราทำงานนะครับก็จะเซฟเก็บไว้นะครับผม นั่นแหละครับข้อเสียของมันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับหมดเวลาของผมแล้ว ถ้าเกิน5นาทีผมคงได้คะแนนน้อยกว่าเดิมแน่ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมไปโหลดใช้แอป InShot กันด้วยนะครับผม